สวัสดีครับพี่น้อง เกษตรก้าวหน้าหาจี พ่อกับพี่น้องอีกเนาะเช่นเคย มื้อนี้ มาอยู่ตลาดใหม่หอมกระเทียมพริกนะครับสินค้าทางการเกษตรจังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอเมืองเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยมชมตลาด หอมแดงนะครับ มาติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวนะครับบ่ได้พ้อกันโดนเนาะ หลังจากที่ อยู่ในช่วง ปิดเทอมนะครับกับบ่ได้ มาถ่ายทำถ่ายทอดให้กับพี่น้องอัปเดตราคานะครับ ก็ถือว่าโดนพอสมควรเป็นประมาณ เดือนหนึ่งนะครับ เมื่อนี้มาตลาดก็สองโมงกว่าๆแล้วตลาดก็เริ่มเพิ่นว่าเริ่มว่ายแล้วนะครับก็ ยังมี หอมกระเทียมอยู่ หลายขั้นอยู่ครับเกือบพอสิบขั้นเนาะ สำหรับบ่ว่าแต่ทั้งหอมทั้งกระเทียมทั้งพริกนะครับ ช่วงนี้ และช่วงนี้ก็ยังมี หอมแขกนะครับหอมแขกเพิ่นบอกว่าหอมแขกได้มาจาก ประเทศเพื่อนบ้านเนาะประเทศพม่านะครับ หอมแขกนี่ก็อยู่ในไส้ มาตรฐานนะครับก็คือว่าไส้ขนาดกลาง บ่ใหญ่แห้ง นะ ถือว่าเป็นไส้ขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับนี่เพิ่นบอกว่าราคาอยู่ที่
สองร้อยสี่สิบครับผม
สองร้อย สองร้อย
สองร้อยสี่สิบ
สี่สิบนะครับสองร้อยสี่สิบนะครับนี่คือ
กิโลละสามสิบบาท
ตกราคาสามสิบหน่อยๆเนาะ นี่คือราคาเพิ่นขายยกถุงนะครับที่ตลาด หอมกระเทียมเนาะ ตลาดใหม่ตะเฮาเพิ่นขาส่งเนาะ ผู้ใดสนใจอยากได้หอมแขกนะครับนี่เป็นทางเลือกหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ หอมศรีสะเกษนะครับโดยเฉพาะหอมแดงก็อัพราคาขึ้นมากก็อยู่ที่สามสิบห้า สามสิบหกเนาะ เออสามสิบเจ็ดก็มีนะครับแล้วแต่ใส่เนาะ ตัวนี้เพิ่นไม่มีขายตลอดบ่
ครับตลอดครับผม
ช่วงนี้มามาตลอดเนาะ
ครับมาตลอดขายอยู่เมื่อปี
เออ โอ้ผู้ใดสนใจนะครับอยากได้หอมแขกนะครับเป็นเป็นหอม หัวใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นสีคล้ายๆหอมแดงนะครับ เออกับมีสีม่วงสี ออกแดงๆก็มีนะครับนะ ก็สามารถที่มา เลือกซื้อนะครับเอาไปจำหน่ายจ่ายแจกหรือว่าเอาไปใส่ในการในงานกับที่ตลาดหอม ตลาดใหม่ศรีสะเกษนะครับเข้ามาได้เนาะตั้งแต่เช้าๆพุ่นละครับตีสี่ตีห้าเนาะฮอดประมาณสองโมงเช้าเนาะ นี่นี่นี่คือ
เนี่ยฮอดแดดเมื่อ
เออหรือผู้ใดสนใจบอกเบอร์โทรได้บ่ผู้ใดขายออนไลน์นำบ่
อ๋อครับมาหาที่ร้านเลยนะครับไปตลาดเลยครับ
โอ้ให้ให้ร้านอยู่ไส ร้าน
ร้านอยู่นี่ครับผมนะตามไปสีน้ำเงินนะครับ
โอ
ก็ได้ขึ้นซื้อร้านค้รับ
ร้านร้านย่านอยู่ข้างๆนะครับเพิ่นมีเพิ่นมีขายอยู่แผงข้างๆนะครับก็สามารถสอบถามได้เนาะ อ่า บ่ว่าแต่เรื่องราคาหรือว่ามาติดต่อได้นะครับหอมนี่คือหอมแขก นะ ตอนนี้ก็สวยขึ้นมาแน่แล้วเด้อพี่น้องนะ ก็เหลืออยู่บ่ถึงบ่จะขั้นหรอกแต่ว่าสิพ่อได้ สอบถามอัพราคาอยู่ นี่แม่ยายติ๋วคนเก่าคนเดิมนะครับเจ้าของตลาด บ่แม่นเจ้าของตัวจริงเนาะครับ เป็น เอ่อเจ้าของตลาดก็คือว่าขายประจำนะครับขายประจำบ่ว่าแต่ วันหยุดราชการวันหนังก็แล้วแต่เราขายตลอดนี่คือยายติ๋วเนาะ เป็นจังไดยายติ๋ว ราคาหอมแดงตอนนี้
โอ้ตอนนี้ราคาหอมแดงขึ้นแล้วค่ะ
ราคาหอมแดง
หอมแดงคือ
แสดงว่าหอมแดงมันเริ่มเบิดแล้วเห็นบ่
อันนี้หอม
หรือว่า
หอมมาแต่น้ำปาดหอมมาจากอุตรดิตถ์แต่ว่า
ห้วย
หอมบ้านเฮานั้นหมดแล้ว
หอมบ้านเฮาเบิดแล้วพี่น้องหอมแดงศรีสะเกษก็อาจสิมีอยู่เฉพาะพวกเพิ่นเอาไว้เฮ็ดพันธุ์หรือว่าลงแปลงแล้วเนาะ
แต่ว่าหอมหอมน้ำปาดมันเป็นลักษณะหัวกลมหัวเดียว
โอ้พี่น้อง
นี่เห็นบ่ หัวเดียวหัวกลม
นี่หอมมาจาก เขตตอนเหนือนะครับ
อืมมันหัวมันสีเดียวหัวมันสีกลม
เออ เพิ่นว่ามาลักษณะพิเศษนะครับพี่น้องเบิ่งเอา
งามนี่เห็นบ่ ตอนนี้มือนี่ส่งนะวันนี้นะสามสิบเจ็ดบาท
หัวใหญ่ ทรงเงินนี่สามสิบเจ็ดบาทละวานะครับ
ถ้ามันขายบ่ได้ก็เข้าตู้เย็น
เพราะว่า อืม
เข้าห้องเย็น
เข้าห้องพักโตเนาะ
อ่า
เพื่อบ่ให้มัน เอ่อเหี่ยวมันเน่าเนาะ เพราะว่าหอมนี่มันก็
แมนค่ะ
นี่นะครับหอมหอมแดงตลาดหอมแดงมีตลอดทั้งปีเป็นวะ
มีทั้งปีค่ะ
แต่ว่าก็สิมีหมุนเวียนมาจากเขตอื่นแน่เนาะ
แมน
ตามคือว่า
บ้านเฮาหมดกับสิไปทั้งเพชรบูรณ์ทั้งอุตรดิตถ์ทั้งลำพูนมาเป็นวัฏจักรสิ
ครับ โอ้ ครับ แต่ว่ามาตลาด
แต่ว่าบ่มีขาดมี
บ่มีขาดแท้ตลาดนี่เนาะมาหายายติ๋วได้เบอร์โทรอีกเนี่ยยายติ๋ว
มีทุกมือ ศูนย์หกสี่ หกหกเจ็ดเจ็ดเก้าสามเก้า
นั่นแหละครับซื้อยายติ๋วเด้อเบอร์เก่าเบอร์เดิม
เบอร์เก่าค่ะ เบอร์เก่าเบอร์เดิม
ผมเคยออกหลายคลิปแล้วครับแต่ว่าอยากให้ยายเราบอกเบอร์เองนะครับเพราะว่าถ้าเฮา
จ้า
เอ่ออยากให้พี่น้องนี่เชื่อใจได้ว่านี่คือเบอร์เทอร์ของ แม่ค้าเพิ่นหรือว่าผู้ที่เพิ่นขายขายออนไลน์บ่
บ่ได้ขายค่ะ
โอ้บ่ได้ขายออนไลน์เด้อ
มีแต่ส่งเป็นวินเป็นวินไปเลยจ้า
โอ้คำว่าส่งเป็นวินคือเป็นล็อต
ถ้ามาส่งเป็นวินคือว่า
มา
อ่าเอาเป็นโหลดสินะแล้วก็สม้มุติว่าผู้ใดอยากส่งสั่ง
โอ
แต่ว่าก็จัดส่งให้คือกันต้องเอาไปส่งตลาดไทย
เออเออ โอ
ใส่รถหกล้อเพื่อคุณแม่ไปส่ง
้ ครับ โอ้
ค่ารถกับบ่แพง
ครับ
ค่ะไปรับเอาอยู่ตลาดไทย
โอ
ผู้ใดอยาก้ได้สิบสอบห้าสอบสิ
ครับครับครับ
ราคาคุยกันได้จ้า
โอเคเนาะเข้าใจนะครับ
เดี๋ยวเอาแบบกำก็ได้
โอ้
กำแล้วเรียบร้อยก็ได้
เออตอนนี้ตอนนี้หอมกำกับมาจากน้ำปาดคือกันบ่
บ่เกินห้าสิบบาทจ้า
โอ้หอมกำตอนนี้ ขายส่งเฉลี่ยอยู่ที่กิโลละสี่สิบ
ไม่ ไม่เกิน ห้าสิบบาทตั้งแต่สี่สิบแปดถึงห้าสิบ
อ๋อตอนนี้อ๋อสี่สิบกว่าถึงห้าสิบบ่เกินห้าสิบนะครับเนาะ
จ้า
หอมกำก็คือว่าเพิ่นมัดจุกนะพี่น้องเพิ่นแต่ง
อืมหอมตัดหอมหยังมีหมด
เออ มีหอมหอมตัดหอมตัดก็คือว่าหอมบ่มี
มีแต่หัว
บ่มีใบนะครับก็คือว่าหอมหอมหลุดว่าง่ายๆแล้วก็เพิ่นไปแต่งเนาะบ่ให้มีจุกบ่มีให้มีปลายนะครับคือคือว่าตัดเอ่อคือกับหอมแขกนั่นแหละพี่น้องเออโลนเลยเนาะ
มีแต่หัวจังสิ ค่ะค่ะ เมียน ค่ะ ค่ะ
เอ่อคำว่าคำว่าเพิ่นขายส่งก็คือว่าคันผู้ใดสนใจต้องการเอาไปขายต่างจังหวัดนะครับ เอฟ ซี เฮาก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับต้องการเป็นในลักษณะ เป็นถุงอย่างน้อยก็ ประมาณสิบถุงเนาะขึ้นไปด้วย
หาถุงก็ได้
หาถุงก็ได้นะครับแต่ว่าต้องไปรับในจุดก็คือว่าเพิ่นสิส่งในรูปแบบสินค้าทางการเกษตรไป
ค่ะ
ฝากส่งนะครับบริษัทขนส่งก็คือว่าจุดลงจุดเดียวก็คืออยู่แถวตลาดไทยเนาะ
ราคาตกลงกันได้ของรับประกันว่าไม่มีเน่าไม่มีเสีย
เออ ครับ เออก็คือว่าไปรับอยู่จุดเดียว
ราคาเท่านี้แล้วก็ โอนเงิน
อยู่ตลาดไทยครับ
โอนเงินเรียบร้อยแล้วก็ของส่งทันที
ครับเออนั่นแหละก็คือว่าคุยตกลงกันได้นะครับ
บัดที่นี้เขาก็ที่ให้เบอร์โทรของคนที่ซื้อน่ะกับ
นัดหมายครับ
รถขนส่ง
ครับกับดีลกันเนาะกับว่าก็คือว่าหม่องที่เขาเจ้าเป็นข้างส่งสินค้าบอกง่ายๆหม่องพักรถหม่องจอดเพิ่นส่งของนั่นแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆครับว่าอ่าคือว่าต้องฝากส่งเนาะทางขนส่งเพิ่นนะครับ
ใกล้สิฮอดเขาก็สิโทรหา
เออ ครับผมก็ไปรับของได้เนาะ
แม่นค่ะ
โอเค ตามนี้เด้อลูกค้า เอฟ ซี เฮาครับขันสนใจหอมแดงนะครับ
ไปเป็น เอฟซี
เออ
ยายติ๋วกับเซิร์นเด้อค่ะเด้อ
ครับผู้ใดเป็น เอฟ ซี ยายยายยายติ๋ม
ยายติ๋ว
ยายติ๋วเออโอ้ยหลงเด้อยายติ๋วนะครับก็ติดต่อได้เนาะอ่ะเบิ่งเจ้าต่อไปเนี่ยนะครับให้เบิ่งรูปหลายๆอย่างเดี๋ยวสิว่า นะครับ มาย่ามใดกับเบิ่งแต่ยายติ๋วนะครับนี่ก็คือหอมแดงที่เพิ่นมาตั้งขายอยู่นะครับก็ยังมีอยู่ นะครับ อาจสิมีเป็นศรีสะเกษเฮานะครับหรือว่าเป็นจากทางอื่นพี่น้องนี่คือหอมแดงเนาะราคาก็สิประมาณกันเนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวประมาณอยู่สามสิบ เจ็ด สามแปด สามเก้านะครับอ่าสวัสดีครับแม่ค้าเป็นจะไรหอมนะเฮากิโลจักบาท สามสิบหกนะครับเจ้านี่เนาะเพิ่นมีหอม หอมนี่อยู่เป็นหอมศรีเกษ โอ้หอมทั้ง หอมทางเหนือคือกันนะครับเพราะว่า ก็คือว่าล่ะครับตลาดเฮาเป็นตลาดหอมแดงก็สิพยายามนะครับให้มันมีสินค้าโดยเฉพาะเรื่องหอมกระเทียมพริกเนี่ยนะครับ อาจสิมาจากหลายแหล่งที่มากก็เพราะว่าเป็นการ กระจายสินค้าเนาะเออคือว่าของตาเฮาหลายก็ส่งไปจังหวัดอื่นของจังเฮาบ่มีจังหวัดอื่นเขามีก็เอามา เอ่อไว้ขายในตลาดบ้านเฮานะครับก็มาสอบถามแม่ค้าเพิ่นได้เนาะ นี่ราคา ตอนนี้เพิ่นยกกระสอบก็อยู่ที่ราคาสามสิบหกบาทนะ ก็แล้วแต่นะครับ โดยเฉพาะหอมหอมหอมกำเนี่ยไหมค่ะซุมือส่งกัน
หอมกำอยู่วางสี่สิบหกขึ้นไปค่ะ
โอ้ หอมกำก็อยู่ที่สี่สิบหกบ่เกินห้าสิบเนาะ
แมนค่ะ
เอออยู่ในเลทนี่นะครับผู้ใดมีกิจการงานบุญต้องการซื้อไปค้าไปขายหรือว่าไป อ่าเป็นของฝากของตอนก็มาเยี่ยมชมได้บ่มีขาดนะครับตลาดหอมแดงตลาดใหม่ศรีสะเกษนะ เออนี่คือราคาหอมเดี๋ยวผมสิไปถามอยู่ในแถบแผงเพิ่นเนี่ยว่าเป็นจังไดเนาะนี่คือคือร้านที่เพิ่นขายในลักษณะท้ายรถนะครับในร้านเพิ่นก็มี ตลอดเนาะ ในร้านค้าโอ้นี่มาฮอดนี่ก็มีกระเทียมนะครับพี่น้องกระเทียมม่วงว่านี่ อืมนี่เป็นกระเทียมม่วงนะครับ เออ กระเทียมม่วงนี่ก็ ชุดนี้เป็นใส่ใหญ่นะพี่น้องกระเทียมม่วงนี่มาจากทางไหนเนาะกระเทียมม่วง
ช่างเหนือหมดแล้วครับ
มามาแต่ใส่พ่อค้า
ลำปางลำปาง
ลำปางนะโอ้ยมาจากเมืองหมานะเนี่ย
ลำปางเจ้า
ที่จริงเพิ่นต้องขนหมามานะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้เพิ่นใส่หมาเล็กนะพี่น้อง
ทางการเพิ่นบ่
มาย่องเนาะเออนี่ค่าไอ้ส่งกันกิโลจักบาทครับเนี่ย
กับคนมาอยู่คนมาหน่อย
บ่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ กิโลเท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเนาะเออหกสิบห้าเด้อพี่น้อง เออผู้ใดต้องการก็หกสิบห้านะครับหรือสิซื้อเป็นขั้นก็ได้ซื้อเป็นสอบก็ได้นะ ก็ขายได้เป็นบ่ เออ มีทั้งเงินเงินสดเงินเส้นเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นว่าเล่นเด้อพี่น้องเพิ่นสำหรับเอ่อ ผู้คู่ค้าเพิ่นดอกกันเงินเส้นถ้าเฮาซื้อสอบสองสอบน่ะคือ บ่ต้องไปเส้นเพิ่นดอกเงินกี่ขั้น ท่วงเนาะ เออนี่ก็หอมมาจากทางเหนืออ้อยกระเทียมนะครับกระเทียมม่วงเนาะกระเทียมม่วง คือเป็นเป็นกระสอบนะเพิ่นเพิ่นสิใส่กระสอบจักโล แล้วแต่บ่
สิบห้าครับ
สิบห้า โยยี่สิบห้าเศร้าห้าโล นะครับ ก็คิดเอานะครับยี่สิบห้าคูณ หกสิบห้านะครับก็ราคา นี่คือราคาทรงนะพี่น้องบ่เฮาบ่ได้เว้าเรื่องราคาปลีกนะครับ ส่วนราคาปลีกเพิ่นก็สิไปมัดมัดจุกอีกต่างหากเนาะ นี่คือ กระเทียมม่วงนะครับเป็นกระเทียมที่มาจากภาคเหนือนะพี่น้องบ่แม่นกระเทียมศรีสะเกษนะครับเดี๋ยวสิมาตามแผงนี่ในแผงนี่ก็คงสิมีกระเทียมศรีสะเกษเนาะ อืมนี่ก็ นี่เป็นแผงขายอยู่ประจำนะครับอยู่ในตลาดใหม่ศรีสะเกษตะเฮานะครับ เพิ่นก็สิมี มากมายหลายอย่างนะครับครบเซตบ่ว่าแต่หอมบ่ว่าแต่กระเทียมนะครับ บ่ว่าแต่สอบใส่หรือว่า ตอกมัดยางยืดพลาสติกถุงหิ้วนะครับ ขาย หลายอย่างนะครับแล้วที่สำคัญเพิ่นมี เอ่อหอมนี่เพิ่นก็สิมีทั้งแบบ บ่ได้มัด นะครับบ่แม่นหอมกำหอมกำก็มีหอม เปื่อยก็มีหอมหลุดก็มีเนาะเออเพิ่นก็ขายแตกต่างกันนะครับ นี่หอมกำเพิ่นก็สิเป็นลักษณะแบบนี้นะครับโอ้กระเทียม กระเทียมเพิ่นมัดจุกนะจักว่าเพิ่นเอิ่นว่ากระเทียมหยังก็แม่ค้า มัดจุกก็มัดจุกคือว่ามัดกำ
เทียมแก้วมัด
ฮะ
มัด มัดกำ
เออมัดกำพี่น้องมัดกำคือกับ หอมแดงเลย ตัวนี้ก็มัดแบบเพิ่นว่าเอิ้นว่ามัดขาตุ๊กตาแม่นบ่ แม่นแม่นบ่แบบนี้เออเนี่ยตัวนี้หอม หอมม่วงนะครับเพิ่นสิมัดขาสวยงามเป็นขาตุ๊กตาเพิ่นยังจังมัดจังซี่เพิ่นว่า หอมม่วงนี่มันต้นมันยาวพี่น้องต้นมันยาวก็เลยต้องม้วนให้มันสวยงามก็เลยต้องม้วนหลายรอบก็เลยเป็นขาตุ๊กตาพี่น้อง นี่นี่กระเทียมเป็นของศรีสะเกษบ่ครับหรือว่าจังไดนี่ค่ะ
แม่นกำลังสิเกต
กิโลจักบาทต่อช่วงนี้
ร้อยค่ะ
กิโลร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องกระเทียมศรีสะเกษกระเทียมมัดมัดจุกนะครับมัดกำเนาะ ก็ถือว่าถือว่าอยู่ใส่ใส่กลางๆนะครับ เออกิโลละร้อยห้าสิบ แล้วก็ตัวนี้เด้ กระเทียมม่วงเก้ากระเทียมม่วงร้อยหนึ่งนะครับกระเทียมม่วงที่เพิ่นมัดจุกไปแล้วนะ แล้วก็ เราเราเราหอมหอมนี่เด้หอมกำนะเฮาเด้ หอมกำห้าสิบบาทนะครับหอมกำเนาะ เออผู้ใดต้องการ ก็สิมีพวก กระเทียมนี่หลากหลายแห้งนะพี่น้องทั้งกระเทียมตัวนี้เพิ่นเอิ้นกระเทียมหยังไม่ขาดตัวนี้แกะแล้วนี่น้อย
เทียมไทยม่วง
ๆเออ กิโลจังไหนจังสิยกสอบ
พันเอ็ด
กิโลพันหนึ่งร้อยพี่น้องไม่จักกิโล สิบโลตัวนี้ก็สิอยู่พันร้อยนะพี่น้องพันเอ็ดเนาะ เออสิบกิโล ก็สิมีหลายพี่น้องมีทั้งกระเทียม กระเทียมก็มีทั้งมัดจุกทั้งแบบลุดจุกนะครับถ้าเฮาก็บ่ฮู้
แล้วแล้วย่ายย่ายย่ายหอมมันนั่นนั่นโตตาที่หม้อขางนี่เด้อ
นะ แล้วก็จังมีพริกนะพี่น้องพริก ไม่ค่าพริก ช่วงนี้อยู่กิโลเท่าไหร่ครับเนี่ย พริกกระสอบละจักบาท พันถ้วนบ่ พริกนี่ก็กระสอบละพันนะพี่น้องมันอยู่ที่จักกิโล ทั้งสิบบ่ไหมค่ะ สิบโลเนาะเออ ตอกก็มีขายนะครับพี่น้องผู้ใดมีหอมต้องการเอาตอกไปมัดเนาะ มีทั้ง ตอกมีทั้งถุงใส่หอมนะครับเพราะว่าแต่ยางยืดนะครับยางยืดเนาะ เออเสือกฟางเนาะ มีทั้งถุง นะครับนี่เป็นถุงมือสองมือหนึ่งมือสองนะครับ ถุงใส่หอมนี่ก็มีขายนะครับพี่น้องนะ อัน ผู้ใดสนใจนะครับต้องการ มาเลือกซื้อเลือกหาเนาะก็ฝากไว้ก็แล้วกันตลาดใหม่ หอมแดงศรีสะเกษนะครับของดีศรีสะเกษหอมกระเทียมพริกเนาะ สินค้าทางการเกษตรก็สามารถ มาเยี่ยมชมได้ตลอดนะครับเพราะว่าเพิ่นบอกว่ามีขายตลอดทั้งปีเนาะ เออ บ่หลายก็น้อยนะครับแต่ว่ามาแต่เช้าดึกๆนะครับสิมีของหลายเนี่ยเนาะ สำหรับเกษตรก้าวหน้า ห้าจี ก็ มื้อนี้นะครับก็ได้มีโอกาสเนาะสอบถามกันพอสมควรเนาะ ฝากให้พี่น้องตาเฮาเนี่ยผู้ใดที่ ต้องการนะครับหอมกระเทียมก็อย่าลืมนะครับ คือฮอดของดีศรีสะเกษกับหอมกระเทียม ศรีสะเกษนะครับฝากไว้เนาะ นี่ก็ยังมี ให้ เอ่อพี่น้องนำยายติ๋วนี่เราสิขายสองหม่องนะพี่น้อง <laughs> ขายหลาย
เอ๊ะหุ่นเงาสวยมาก
ฮะ ขายตัวนี้บ่ เออนี่นี่นี่ร้านนี่ก็เป็นของยายติ๋วกันนะพี่น้องเนี่ยเบิ่ง มีทั้งโอ้หม่องนี่ก็มีนะครับช่วงนี้เพิ่นกำลัง เอ่อเริ่มปลูกหอมกันเนาะยายติ๋วเนาะ
พันหอมกับมีแล้วพันหอมแบง
เออพันหอมก็มีนั่นนี่ล่ะอยากบอก
พันหอมแบงพันหอมปลูก
เออนี่ล่ะครับช่วงนี้เพิ่นเป็นช่วงฤดูกาลที่เพิ่นกำลังลง
นี่ หอมแบง
เออเป็นมีมีพันหอมแบงนำพันหอมแบงขายจังไหน
หอมแดงกับนี่
พันหอมแบงพันหยัง
อ่าของรับแร่อันว่า
ลับแลเมืองเลยบ่
รับแร่รับ
โอ้ลับแลไม่เกี่ยวกับเลยใช่ไหม
รับแร่มันก็อยู่อุตรดิตถ์ว่าแม่นบ่
อ๋อ รับลับแลนี่อยู่ที่
กระสอบละห้าร้อยโลละห้าสิบ
กระสอบละห้าร้อยโลละห้าสิบเราเราหอมแดงดิ
เอาละ หอม หอมแดงเท่าไหร่ สี่ร้อย
สิบกิโลบ่
แม่นค่ะ
โอ้หอมตอนนี้พันหอม
พร้อมปลูกพร้อมปลูก
พันพร้อมปลูกนะครับหอมเขาเอิ่นว่าหอมแบงนะครับพันลับแลก็กิโลละห้าสิบบาทกระสอบละห้าร้อยนะครับ
จ้า
แล้วก็มีหอมแดงเนาะ หอมแดงเนี่ยเพิ่นกับพร้อมปลูกคือกันนะครับ
สอบละสี่ร้อย
กระสอบละสี่ร้อยบาทพี่น้องนะ เบอร์เดิมนะครับของยายติ๋วนี่ละนะ มาถามยายติ๋วหูเบิดทุกเรื่องนะครับบ่ว่าแต่เรื่องราคาพริกหอมกระเทียมเนาะ ขนาดไส้เนาะเออสอบถามได้เพิ่นมีเครือข่ายนะครับนี่ก็เป็นร้านของทีมงานเพิ่นนะครับมีแต่
ของน้องสาว
เออของน้องสาวเพิ่นก็สามารถสอบถามได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็จบที่ร้านยายติ๋วนี่แหละน้องสาวยายติ๋วเนาะขายหอมกระเทียมพันหอมน้ำนะครับมีทั้งพริกพริกกิโลจักบาทก็ฮะ
สอบละแปดร้อย
ก็ โอ้กระสอบละแปดร้อยพี่น้อง กระสอบละแปดร้อยกับสิบกิโลก็ แสดงว่ากิโลละแปดสิบบาทนะครับเออก็
จ้า
สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้เนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาเท่านี้นะครับเอาไว้ มื้อหน้ามื้อหลังเนี่ยมีโอกาสสิมาอัปเดตราคานะครับความเคลื่อนไหวของตลาดหอมแดง ตลาดใหม่นะครับศรีสะเกษเฮาเนาะของดีศรีสะเกษผู้ใดต้องการ อ่าใส่บริการก็มาได้ตลอดเออ ครับอยู่นี่เพิ่นบอกว่าขายถูกตลอดมื้อตลอดเว้นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเออเอาไว้พ้อกันมื้อหน้าเนาะมื้อหลังสำหรับมื้อนี้เกษตรก้าวหน้าหาจีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เนาะอยากรู้เรื่องหยังก็โทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สอง เก้า เจ็ด หก สาม พ่อน้องพัดเกษตรก้าวหน้าหาจีสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านไว้ในโอกาสนี้นะครับเนาะสวัสดีครับ